เอาไอ้เนี่ย
ไอ้ลงก็ลงเนาะ
เสี่ยวทางงามกูมูเลยวะดิหนึ่งสองสาม
ขางาม
เอาไหมโอ้หมูฝรั่งเห็นนี่คือสีมากหลายเนาะใส่ดีบ่น้ำใส่บ่
ใส่ค่ะต้องดำแม่ดำมานี่นะ
ฮะ
ดำมาค่อยที่ไทยยังสูง
เออไปเดี๋ยวดำไปอย่างเงี้ย
ไอ้เมื่อย
มันจะเห็นน้ำใส
โอ้ยเจ็บเอว
เออ
เอ้าบ่เสียเวลาตึกเบ็ดต่อ
โอ้ใส่ดีอ่ะ
มุดข้ามเลย เจ็บหน้าจริงไง ข้ามบ่
ใส่คักวะ
อือ
เออมวนเด้อมามวนน้ำกันเด้อ
ดำมาป่าเลยดูจนดำมาป่าเลยดูได้ป่ะ
มวนหลายมวนหลาย ที่ละเอาภาษาอังกฤษจังหน่อยดู
บ่มีแหลมนะเอาไอ้ดำ
ฮะ
บ่มีแหลมกันอากาศ
เอาภาษาอังกฤษดู
อังกฤษเหรอ
ภาคมันตัว We will jump to the yeah jump to the deep จ้า
ฝากนะ I am jumping to water
into the water.
today.
Now we are playing on the water.
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยมองนี่เป็นคักนี่มาเนี่ย
เออ Here is here is um uh,